เอ่อตัวไอเท่งนะ
ไอเท่งนะไอเท่งนะฮะสามารถจับได้ครับน้องคชาจับได้นะครับ
ไอเท่ง จับได้นะ
นะน้องคชาครับตื่นหรือยังตื่นแล้วนะตื่นแล้วนะฮะตื่นแล้วนะครับเอาละครับตอนนี้ไอเท่ง
ไอเท่ง
ลักษณะต้องเป็นยังไงครับสีเป็นยังไง
สีเนี่ยนะฮะสีนี่ที่เขาใช้ก็จะมีสีหมึก
อ่าดูนะดูสีหมึกนะสีดำ
เป็นตัวนะ มีสีเคมีอันนี้
มีสีเคมี
อันนี้ไว้ไว้ตัดเส้น
ไว้ตัดเส้นนะฮะ
นะครับ ผู้กัน
นะครับ มีผู้กันผู้กันทำไมต้องมีหลายไซส์ด้วยครับ
ผู้กันเนี่ยใช้ มีหลายไซส์เพราะว่าถ้าถ้าเราต้องการระบายพื้นที่เล็กเนี่ยก็ใช้เบอร์เล็ก
ใช้ใช้เบอร์เล็กๆนะฮะ
ครับถ้าใช้พื้นที่ใหญ่ก็ใช้เบอร์ใหญ่
ครับผม
ทีนี้ดูดูตัวแบบไอ้เท่ง
อ่าดูดูแบบนะฮะต้องดูแบบก่อน
เท่งความจริงมีอาจจะมีหลายสีก็ได้แต่ในที่นี้ใช้สองสีคือสีแดงกับสีดำ
ใช้สีอะไรบ้างครับ ใช้สีแดงกับสีดำ
ครับ
นะฮะ
หนังตะลุงเนี่ยเขาจะทาระบายสีเนี่ยสองด้าน
สองด้านเลย
เพราะหนังมันหนา
ครับผม
แต่ถ้าเป็นฉากแบบนั้นเนี่ยเขาใช้ด้านเดียวระบายด้านเดียวนะ
อ๋อระบายด้านไหนด้านด้านใดด้านหนึ่งนะฮะอ่ะ
ครับ วิธีการความจริงเพื่อให้สะดวกและรวดเร็วเนี่ยเราอาจจะลงสีแดงก่อนสีแดงที่ที่ระบายนะเป็นส่วนของสร้อยคอนะครับ
อ่าพี่เอดูนะครับมันจะมีสร้อยคอที่เป็นสีแดง
สร้อยคอ เข็มขัด
เข็มขัดนะน้องโบดูจากเข็มขัดนะจ๊ะเข็มขัด
นี่เข็มขัด ตรงนี้เป็นด้ามกริชนะอาจจะใช้สีแดงเข้มๆหรือสีน้ำตาล
ครับผมสีแดงเข้มๆหรือสีน้ำตาล
นะฮะน้ำตาล น้ำตาลโอ๊ก
ครับผม
ตรงนี้เนี่ยเป็นสะดือแฟชั่นโบราณ
อ่า
เดี๋ยวนี้เนี่ยเนื่องจากสะดือไม่จุ่นในคนสมัยนี้
ครับผม
อ่าเขาก็เลยไม่มีการโชว์สะดือก็เลยก็เลยเอาเอาห่วงมา
เอาเจาะเจาะ
เจาะสะดือ
แต่เมื่อก่อนนี้นะเท่งนี่สะดือจุน
สะดือจุ่น สะดือจุ่น
นะเติมสีแดงนิดหนึ่ง
ตรงนี้ก็เป็นเข็มขัดสีแดงนะ
เข็มขัดสีแดงนะน้องประชาครับ
แล้วที่สำคัญเนี่ยเอ่อก็ที่นิ้วชี้ก็เป็นสีแดงด้วย
เฉพาะหัวนิ้วชี้
ครับเพราะว่าประตูหนีบไอ้เท่งเมื่อก่อนเนี่ย
เอาเหรอฮะ
มันช้ำเลือดช้ำหนอง
อ๋อตอนนี้มีประวัติความเป็นไปเป็นมาด้วย
ครับ
นะ
นอกนั้นก็จะให้ลงสีดำ
ครับผม
นะพี่พี่เอระบายได้ไหมครับ อ๋อระบาย
อ่า
ส่วนน้องโบเนี่ยน้องโบเนี่ยดูแล้วมือแข็งหน่อยเดี๋ยวผมขออนุญาตจับมือน้องโบระบาย
แน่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 นะเอาละฮะเอาแล้วผมว่าเริ่มเลย